อันทุลีด้วยวาจารีบมาถึง ขอให้เกิดแต่สิ่งดีทุกที่มา ให้ศรัทธาโชติช่วงและสุขใส นึกจะใน สมใจปอง อันเงินทองในมาจะได้ขาด ปราศจากสิ่งที่มีมลทิน มีทรัพย์สินสุขกายสบายใจ สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย
แม่เดาให้บ้องแน่
มาจะได้ให้มีผลด้วยผลทาง
เออ
ความเบิกบานอยู่ข้างในใสผลทอง
ไปเต้นให้แน่ ไม่ได้เข้ากัน
ให้สมพรดังใจข้าว่าเถิด เสียงวัดเนินคนลุกตาย
ฮะ ฮะฮะฮะ
คุณพ่อนั้นใด
เออ
ผู้สาวนั้นใด
เอาแล้วก็เต้นดีแท้
คุณแม่นั้นใดผู้บ่าวนั้นใดสุขขึ้น
เดาเนี่ยไม่ยาเดาไม่ยา
ความภูมิใจสมตั้งปรารถนามาส่วนน้องไส้โหมานา สิสวยโม นนาโน
เอ๊ะ ไม่หูไม่หูเต้นนะจ้า
ขอพี่น้องพี่น้องรวมรวม
เพื่อนกลับไปเป็นค่ะ
ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยวันรวยขึ้นรวยแบบขอให้รวยอีกเออ ขอให้พ่อของใหญ่ตลอดปีหกแปดปีตลอดไปกันแล้วกันนะครับ
เออ
ยังส่งให้ร่างกายนะครับ
ขอถ่ายคนสวยหน่อยนะ
ผู้รักที่บ้านน้องๆนะครับ
เอ
ส่งไปที่กันแล้วกันนะครับชีวิตของเราหมอลำนักสิ่งมาบ้านสายบ้านเสร็จครับ
อ น้องพัดเต้นน้องพัด สอทอจะย่างหลังสอทอ
ผมโดยหมอลำสาวมอลฤดูนะครับรักศิลป์ กับสีสาวดาวนภาบ้าน
ค่ะสวัสดีค่ะ
อุดรธานีใกล้แสงเป็นเวทีบ้านเถิดที่บ้านพี่นาซานะครับ
ว้าย
ส่งมอบเข้าสู่พี่น้อง บ้านดอนสุดพี่น้องบ้านใกล้เรื่องเคียงสู่กับสิ่งกันไปเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ขอมาเข้ามาส่งดีมีเงินใส่ลำรวยสุขุสุขคนขอบคุณและสวัสดีครับ
โอ๊ย ฝนกระตกปะเนี่ยม้วนมวน หามาฟังบนเฝ้ายังกัน เออ สาวเสริมจะเห็นอีหยัง หอมแก้มหอมแก้มสาวเสริม เออ มันเป็นนะมันเป็นมู่กันเด้อมันเป็นมู่กันอันนี้บ้านหาไทยนะคะสนใจได้นักร้องดังเมืองหนองคาย อีเคนอีเคนถือใจ วายตายจะย่านแห่ มวนนะคุณพี่นะ ต้นผาเป้าได้เท่าไหร่แล้ว เออ ไปแห่อยู่บ่าไปไปแห่ เขาต้องเฮ็ดบุญซอยเพิ่นน้ำ เอาต่อยอดเนี่ยต่อยอด พ่อใหญ่สีพ่อใหญ่สีกับแม่ใหญ่หูค่ะ โอ้ แม่มื้อนี้บ่เฮ็ดปลาแดกบ่ <laughs> บุญบ้านนะ บุญบ้านเราเด้อมื้อนี้นะ เพื่อนกันค่ะ อ้าวพี่หมอนพี่หมอนเป็นเพื่อนหนูหรือเป็นเพื่อนพ่อ เอาสบาย พ่อเพื่อนพ่อเพื่อนพ่อเกิดมื้อเดียวกันเอ้ยมึงดูพี่นาง สรุปแล้วเกิดมื้อเดียวกันเดือนเดียวกันเออ เฮ้เฮ้ ไปกันกันเฮาเนาะกันสาวเชิมกับอันหมูเฮานี่แหละน้ำกันนี่ แม่จูจีกันนี่ยัง <laughs>
มาแล้วจ้า
มาแห่กันเนาะแม่เนาะมื้อนี้เจ้าแห่จะกันล่ะ
โอ้บ่แม่นสี่ห้าแล้วบ่
เราไปใส่บาตรมาซอยเพิ่นเตอเศร้าพุ่นนะค่ะเนาะ
เช้านี้ล่ะค่ะมา
มาเจอกับครูนี่อีกปะเนี่ยตายังสดใสอยู่ค่ะเจอกับอีพอเขาพร้อมพ่อ อ๋ออีพอมารอแท้ เออ
พ่อรอลูกสาวก็รอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาอยู่ใกล้ๆขัน เฮ้ยไม่เอาอยู่ใกล้ๆต้น สาวเสริมจะคือบ้าเหว บ้านเฮาม้วนม้วนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้น่ะม้วนม้วนรถแห่กันเลย ม่วนหลายพี่น้องบ้านเฮาบุญบ้านเฮามื้อนี้ค่ะบุญบ้านน่ะสูดบุญบ้านเถียงนาเฮาเนาะค่ะเนาะนะคะมื้อนี้ก็เพิ่นได้เฮ็ดบุญไปท้ายข้าวเปลือกกะขออนุโมทนาบุญกับเพิ่นพร้อมแล้วก็เฮาก็มาร่วมบุญพร้อมม่วนๆนำกันเด้อค่ะสวัสดีค่ะ